รายชื่อที่เราจะประกาศนะฮะยังไม่ได้เรียงตามลำดับคะแนนสูงต่ำแต่อย่างใดนะครับ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ผลอยู่ในมือของเราสองคนแล้วนะคะ
เดี๋ยวท่านแรกที่ผ่านเข้าสู่รอบ 3 คนสุดท้าย
ขอเสียงดังๆอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะให้กับ5สาวงามของเราบนเวทีแห่งนี้ค่ะ เชียร์ใครชอบใครส่งเสียงลงไปให้สุดเสียงเลยนะคะ
เอาละครับ ผู้ที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปท่านแรกได้แก่ MTW 20 ครับคุณพลอยวรินทร์แสนชัยครับ
ยินดีกับน้องพลอยด้วยนะคะ สวยงามจริงๆแล้วเธอก็ตอบได้ดีมากเมื่อด้วยนะคะเมื่อสักครู่นี้นะคะ และสาวงามคนที่สองที่จะได้ไปสู่รอบ3คนสุดท้าย ได้แก่ หมายเลขไหนคะ หมายเลขไหนคะ และสาวงามคนที่สองได้แก่ MTW02 พลอยวรางคณาสิริสถาพรทรัพย์ค่ะ
เอาละครับสาวงามคนสุดท้ายที่ผ่านเข้าสู่รอบ3คนสุดท้าย ส่งกำลังใจกันหน่อย ได้แก่ MTW MTW 09 ครับ
ยินดีกับขนมด้วยนะคะ และขอเสียงปรบมือดังๆให้กับสามสาวงามของเราสำหรับ3คนสุดท้าย Miss Thailand World 2023 ค่ะ และขอเสียงปรบมือให้กับทั้งน้องหมูแฮมนะคะ และน้องชบาของเราด้วยค่ะ เชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะคะ เธอจะเป็นตัวแทนของเพื่อนทั้ง 20 คน ไปคว้ามงฟ้ามาให้พวกเราทุกคนอย่างแน่นอนค่ะ
หนึ่งใน3ท่านนี้จะได้รับตำแหน่งนั้นนะครับ
ซึ่งหมายเลขและรายชื่อที่ปัวกำลังจะประกาศอยู่นี้ คือผู้ที่ได้รับตำแหน่งรองอันดับ 2 Miss Thailand World 2023 ค่ะ รองอันดับ 2 Miss Thailand World 2023 ได้แก่ MTW 20พลอยวรินทร์แสนชัย
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ คุณพลอยวรินทร์แสนชัยครับ MTW 20 ครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ที่เหลืออยู่บนเวทีท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน คุณผู้ชมทุกท่านครับ หนึ่งในนี้จะเป็น Miss Thailand World 2023 เป็นตัวแทนประเทศไทยไปประกวดที่อินเดีย กับ Miss World ปลายปีนี้นะครับ และชื่อที่ผมจะประกาศต่อไปนี้ จะเป็นผู้ที่ครองตำแหน่ง Miss Thailand World 2023 นะครับ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับสองท่านอีกครั้งหนึงครับ
เป็นสองสาวที่ทำผลงานได้ดีมาตลอดทุกรอบจริงๆนะคะ
ผู้ที่ได้รับตำแหน่ง Miss Thailand World 2023 ได้แก่ MTW
คนไหนคะ
MTW MTW อะไรดีครับ อะไรดีครับ อีกทีหนึ่ง MTW 09 ครับ คุณทารีน่าโบเท
Congratulations ขนม ทารีนา MTW 09และขอเสียงให้กับน้องพลอยวรางคณา MTW 02 ของเราสำหรับรองอันดับหนึ่งด้วยนะคะ
ขอแสดงความยินดีด้วยครับและขอเรียนเชิญคุณเกรซกนิษฐร Miss Thailand World 2019 สวมมงกุฎให้กับ Miss Thailand World คนล่าสุดครับ คุณขนมทารีน่าบัวเทส
วันนี้ขนมทำได้แล้วค่ะมงฟ้ามาแน่ มาจริงๆค่ะ ซึ่งนี่คือสายสะพายแห่งเกียรติยศนะคะ ที่รุ่นพี่อย่างพี่เกรซนะคะ ได้สวมให้กับ Miss Thailand World 2023 คนล่าสุดของเรา เธอจะเป็นตัวแทนของเวทีนี้และประเทศไทย ไปประกาศความภาคภูมิใจบนเวที Miss World 2023 เทน่าบอกตลอดว่ามงฟ้ามาแน่นะคะ ให้กำลังใจของเธอกับเส้นทางหลังจากนี้ด้วยนะคะ ยินดีด้วยจริงๆค่ะขนม
อ้าวขอเสียงแฟนๆของคุณขนมหน่อย เอาอีก ต้องบอกนะครับว่าคณะกรรมการบอกว่าหนักใจจริงๆเลยนะครับในการเลือกผู้ที่ได้รับตำแหน่งทุกตำแหน่งทั้ง3ตำแหน่งเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าดีไม่แพ้กันจริงๆนะคะ ซึ่งขนมเองนะคะก็ทำได้ดีทุกรอบกิจกรรมจริงๆนะคะ ถ้าติดตามกันมาตั้งแต่วันแรกของการประกวด Miss Thailand World 2023 นะคะ ความตั้งใจความทุ่มเทของน้องที่ผ่านมานะคะ วันนี้ออกดอกออกผลแล้วนะคะ น้องจะเป็นตัวแทนของประเทศไทยไปทำให้ทุกคนได้ภูมิใจต่อ อย่าลืมส่งแรงเชียร์ส่งแรงใจ ผลักดันน้องไปสู่จุดที่น้องต้องการด้วยนะคะ
ขอบคุณคุณเกรซมินทร์ด้วยนะครับ อ้าวท่านผู้มีเกียรติทุกท่านขอเสียงให้กับ Miss Thailand World 2023 คนล่าสุดหน่อยครับ งามอย่างมีคุณค่าจริงๆนะครับ และลำดับต่อไปเชิญ First Walk ได้เลยครับคุณทารีน่า
ช่อดอกไม้สวยๆนะคะ ของ Flow Design นะคะ ได้ออกแบบมาอย่างปราณีตนะคะ เพื่อให้สวยงามเหมาะกับ Miss Thailand World 2023 คนล่าสุดของเราด้วยนะคะ และก็เหมาะกับรอยยิ้มหวานๆของน้องขนมทรีนาโบเทสมากจริงๆนะคะ รวมไปถึงชุดราตรีสวยๆ จากทิสิกคุทัวด้วยนะคะ และติ๊กคุทัว
นี่นะครับ Miss Thailand World 2023 ครับคุณทารีน่า บัวเทสครับ และการประกวด Miss Thailand World ของเราครับต้องขอขอบคุณครับ L'Oreal Paris คุณค่าที่เราคู่ควร Great Wall Motor Aura Good Cat เครื่องดื่ม Ready เครื่องดื่มวิตามินให้ มงกุฎเพชรจาก Glorious Diamonds โรงแรมอวานีพลัสหัวหินรีสอร์ท โรงแรม The Berkeley ประตูน้ำ นาฬิกา US Master Polo Club โรงพยาบาลนวเวช True d t a c 5G ที่ 1 เครือข่าย 5G อัจฉริยะเน็ตเร็วแรงทั่วไทย
ส่วนช่อดอกไม้สวยๆ จาก Flow Design ค่ะ Easy FM 105.5 Good Time Radio 88.5 TikTok ประเทศไทย Line ประเทศไทย ชุดว่ายน้ำอันคุนิยะ Sportwear Brand Craft จากสวีเดน ชุดว่ายน้ำ Wonderwear Tip Couture Poem Valencia Swarovski ธนาคต ชุดว่ายน้ำลีลาแอนเอลล่า Muse by เมทินี นำโดยลูกเกดเมทินีกิ่งพิโย เป็น Runway Coach Miss Thailand World 2023 และอาหารว่างและเครื่องดื่มจาก Black Canyon ขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราทุกรายเลยค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับผู้สนับสนุนของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ นี่นะครับก็คือ Miss Thailand World 2023 นะครับ และยังมีรองอันดับ 1 Miss Thailand World 2023 รองอันดับ 2 Miss Thailand World 2023 ด้วยนะครับ
ซึ่งแรงบันดาลใจของช่อดอกไม้สวยๆนะคะในมือน้องเทรน่านะคะมาจากโคโลเนียลนั่นเองนะคะซึ่งเป็นศิลปะแบบยุโรปคลาสสิกและศิลปะเอเชียดั้งเดิมค่ะทำให้มนต์เสน่ห์และความงามที่ไม่มีวันจางหายไปตามกาลและเวลาเป็นที่สุดแห่งศิลปะและพลังแห่งความงามที่แท้จริงแบบคอนเซ็ปต์ของเวทีปีนี้ Real Beauty Empowers
เอาละครับ ทั้งหมดนี้นะครับคือการถ่ายทอดสดผ่านช่อง 7 HD ของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อในออนไลน์นะครับ ซึ่งตอนออนไลน์ของเรานะครับก็จะมีการมอบมงกุฎนะฮะแล้วก็สายสะพายให้กับรองอันดับ 1 และรองอันดับ 2 นะครับ แน่นอนมงกุฎของเราจาก Glorious Diamonds นะครับ สวยงามจริงๆเลยครับ เอาละฮะทั้งหมดนี้คือการถ่ายทอดสดผ่านช่อง 7 HD ของเรานะครับ เดี๋ยวต่อกันในออนไลน์นะฮะ
แฟนเพจ Miss Thailand World นะคะวันนี้พี่ทินนะคะและบัวเองนะคะรู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากเลยค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะพบกันใหม่ปีหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ